สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสุดประหยัดหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยปีใหม่ๆ มือเดียวปี สองพันสิบเก้าจดปี ยี่สิบ Nissan March อีโคคาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยๆ สภาพสมบูรณ์สุดๆ นะครับ คันนี้อัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่สักประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรบวกๆ นะครับ เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ ยี่สิบ กิโลลิตรก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวก นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร รถใช้งานสวยๆ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า มีพุชสตาร์ท กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของกุญแจก็เป็นสมาร์ทคีย์นะครับ สัมผัสเปิดปิดประตู ภายในสวยใหม่เอี่ยม เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้นะครับ ประหยัดสุดๆเลย ชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยผ่อน สามพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี ผ่อน สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นี่แหละครับ ผ่อน หก ปี ใช้งานสบาย สีฟ้าเดิมโรงงานนะครับ สีฟ้าเดิมโรงงาน สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กใหม่ๆ สภาพดีๆแบบนี้ รถสวยๆมือเดียวไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ใครเครดิตดี เน้นใช้งานยิ่งผ่อนยิ่งชิวๆเลยนะครับ ไม่ต้องถึงรถไฟฟ้าท่านก็ประหยัดได้แล้วนะครับ ซื้อก็เบาผ่อนก็เบา เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกให้น้องๆขับไปมหาลัย ให้คุณพ่อคุณแม่ขับไปจ่ายตลาดท่องเที่ยวสบายครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์สะอาดดูดีงามๆกับสีสันแบบนี้นะครับ จะถูกใจหรือเปล่า คันนี้เป็นพุชสตาร์ทนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครเข้าใจสนใจกำลังหารถใช้งานกระทัดรัดอำนวยความสะดวกเดินทาง นี่เลยครับ ตัวนี้นี่ครับ เหมาะมากๆนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ เป็นโฉมไมเนอร์เชนแล้วนะครับ เบาะนี่พับได้นะครับ ก็สามารถวางของด้านหลังก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ที่สำคัญคือความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถมีสองมีให้เลือกเยอะแยะเลย แต่ผมเจอคันนี้มาบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน ใครทำความเข้าใจตามที่ผมนำเสนอนะครับ คุ้มประหยัดใช้ได้ยาว ไม่ต้องซื้อแรง ไม่ต้องผ่อนแพง และท่านก็ประหยัดด้วยนะครับ เติมน้ำมันก็เบาๆ เติม อี ยี่สิบ ก็ได้ อัตราการกินน้ำมันก็คือ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย Eco Car Nissan March ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยๆ ฝากไว้พิจารณาชมเช็คทดลองขับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อย ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับ ภายในสวยกิ๊บๆเลยนะครับ บอกเลยว่างามคมๆแบบนี้ สีสวยๆ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชมเช็คทดลองขับมีนบุรี จัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่ง รับประกันการโอน เอกสารครบ พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ